Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับกลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจกันอีกครับประโสดหนึ่งนะครับและสัปดาห์นี้เราจะพูดคุยถึงเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศนั้นให้ความสำคัญ และก็ได้ส่งกำลังใจให้กับทหารหาญที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในการที่จะปะทะกับกองทัพของกัมพูชาซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้มีความผูกพันกับนานาชาติเพราะนานาชาตินั้นได้ส่งเสียงบอกว่าอยากให้ไทยกับกัมพูชานั้นเจรจาหยุดยิงและก็พัฒนาความสัมพันธ์กลับมาในจุดเดิมซึ่งเรื่องนี้จะเห็นนะครับว่ามีความผูกพันกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าถ้าไทยกับกัมพูชาไม่หยุดยิงและไม่เจรจากันนั้น ภาษีการค้าตอบโต้ที่สหรัฐกำลังเจรจากับไทยและกัมพูชานั้นจะไม่เจรจาต่อนั่นหมายความว่าไทยก็เจอแรงกดดันขึ้นภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เจรจาหยุดยิงกับกัมพูชาซึ่งแน่นอนนะครับว่า ประธานอาเซียนหรือว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมก็เป็นคนกลางในการจัดประชุมที่มาเลเซียและข้อตกลงก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าไทยกับกัมพูชาโดยผู้นำทั้งสองประเทศนั้นตกลงนะครับหยุดยิงและเข้ามาสู่กระบวนการเจรจาวันนี้ที่เราบันทึกรายการนั้นเป็นการเจรจาของทหาร กองทัพภาคหนึ่งและสองกับกองทัพของกัมพูชาคุยกันครับว่าตกลงหยุดยิง ห้ามยิงใส่ประชาชนห้ามเคลื่อนพลห้ามทำใดๆทั้งสิ้นและจะไปประชุมต่อใน เจ บี ซี ในการเจรจาระหว่างสองฝ่ายในเรื่องของการที่จะนะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและก็หาแนวทางในการที่ปรับตัวซึ่งกันและกันครับซึ่งในจุดนี้นั้นเรายังไม่ทราบว่าการเจรจาจะบรรลุผลเร็วสุดเมื่อไหร่และอย่างไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันที่เกิดขึ้นคือการ ไม่มีความผูกพันทางด้านการค้าตามแนวชายแดนนั้นยังคงเกิดขึ้นนะครับและก็ในเรื่องของ การที่จะพัฒนาการในเรื่องของการฟื้นการค้าต่างๆก็จะต้องตามกันต่อไปว่าจะมีการเปิดด่านหรือไม่เปิดอย่างไรเปิดโดยจำกัดเวลาหรือว่าเปิด มากน้อยแค่ไหนต้องตามครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดสำคัญมากๆอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ผลของการเจรจาหยุดยิงนั้นได้ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมที่มีเหตุการณ์สงครามปะทะกันและก็มีโอกาสที่ทำให้ไทยนั้นก็ได้รับมุมมองจากสหรัฐอเมริกาว่าเราปฏิบัติตามกติกาโลกคือเจรจาหยุดยิงและด้วยเหตุผลนี้ไทยก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้รับการลดหย่อนภาษีจากสหรัฐอเมริกาเพราะเราปฏิบัติตามข้อที่สหรัฐเรียกร้องเพราะเป็นการเจรจาทวิภาคีนะครับที่สำคัญคือนานาชาติเริ่มจะเห็นแล้วล่ะว่าการลดภาษีของสหรัฐอเมริกานั้นเกิดขึ้นกับประเทศญี่ปุ่นกับยุโรปที่เสียภาษีแค่ สิบห้าเปอ เปอร์เซ็นต์ ระหว่างนะครับสหรัฐกับเวียดนาม อินโดนีเซีย และก็ฟิลิปปินส์ประมาณภาษีคือ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไทยมีโอกาสครับที่จะลดภาษีได้เหลือใกล้เคียงกับประเทศในอาเซียนด้วยกันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ทำให้ไทยนั้นได้ไม่ต้องเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจในเรื่องการค้าการส่งออกกับสหรัฐอเมริกา กลับมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าไทยสามารถพลิกฟื้นความสัมพันธ์กับกัมพูชาได้ โดยแน่นอนนะครับว่าหลายคนก็บอกว่าอยากให้ยึดแนวทางที่ดินแดนของไทยนั้นจะต้องเป็นอธิปไตยของไทย ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นเห็นบทบาทตรงนี้ที่จะให้รัฐบาลและทหารนั้นยึดอธิปไตยของไทยเป็นตัวตั้ง และก็หวังว่าความสัมพันธ์ทางด้านการค้าและการลงทุนจะค่อยๆกลับมา ซึ่งตรงจุดนี้ก็ทำให้การค้าคล่องตัวขึ้นนะครับ และทำให้การลงทุนระหว่างกันก็ปรับตัวดีขึ้น ซึ่งก็จะเป็นผลบวกกับเศรษฐกิจไทยที่ทำให้การค้าขายบริเวณชายแดน หรือภาวะเศรษฐกิจไทยนั้น ไม่ได้มีผลกระทบในเชิงลบมากนักนะครับ ถ้าไทยสามารถผ่านสงครามการค้า และผ่านสงครามระหว่างไทยกัมพูชาไปได้เศรษฐกิจไทยก็จะมีสถานการณ์ที่จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นได้ แต่แน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องส่งกำลังใจให้กับทหารหาญที่ประจำตามแนวชายแดน เพื่อดูแลปกป้องอธิปไตยของชาติ และก็ส่งให้ทีมไทยแลนด์ไม่ว่าเป็นทางกองทัพ หรือว่าทางรัฐบาลนั้นได้เจรจากับกัมพูชาคืบหน้าไปได้ดี และทำให้ประเทศไทยนั้นยังมีความภูมิใจในอธิปไตยของไทย และค่อยกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลการเจรจาคืบหน้าระหว่างไทยกัมพูชา แต่ภาพตรงนี้ก็น่าทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นไม่เผชิญกับความเสี่ยงเพิ่มเติม และทำให้เรายังรักษาอธิปไตยของชาติไว้ได้ คงต้องลาไปก่อนนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันต่อไปนะครับ และก็ติดตามรายการโหนเศรษฐกิจได้ทุกสัปดาห์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Yeah.